ดีพี่น้องกินข้าวกันยังเกาะ
เป็นเกียรติ
หากระป่นบ่ได้นี่ก็นึกว่ากินแหละ
อันยัง
มาก็มาใส่เอาบักผิกเลยเนาะ
ไม่ได้เห็นหุ่งเห็นเฮือง
ไม่ใช่ฉันแสงโซลาร์เซลล์หน่อยไปจ้ะนะ
จักมันฉากบ่อยู่
เธอสิป่นจนน้ำไม่สม
ย่อมึงดูหาอันบ่ล่ะล่ะแล้วอ่ะ
เออถ้ามันถือแล้วปืนบ่ได้จังเบิ่ง ปืนก็สิหดอยู่
คือบ่ แล้วว่าจะคือถือกแล้วอ่ะ
อืมมันถือก็เอามานำอีก
พ่อบ่ขอดก็ได้เปล่ามาเห็นอันลุงซีดบ่เช้าจะเถื่อนเปล่ามาใส่
จังว่าเปิดอันนี้ยายแปร
เออ
ฮาเบิร์ดบอกจะแบ่งไว้แล้ว
ทงตัวนึงนะน้อย
เออห้าทงใหญ่บ่
ทงโตอันอันบ่ได้ชอดนะ
ทงไหนวะ
ต้นต้นนี้มันชอด ตัวอันมันมาแต่นอกกลางแม่นะ
นี่บ่
เออ
นี่
เออตามมันหมุน ไปใช้ได้ มันหมุนนะ
มันใส่นะ ใส่นะ เอากระปุกมาใส่เอาข้างในนะ โอ้ยกูก็ลืมเอาบักอีเอามากินข้าวนะมึง หม่ำเอ้ยคันหูมึงทันกินข้าวกูก็เอาบักอีมาแล้ว
ตามหมุนขนาด ไปใส่ลายเด้อเพชรไก่
เพชรบ่
เพชรแล้วตามหมุนเนาะ กลัวฮอตบด
หาซีนบ่ล่ะ
หึ
หาหาซีน
ยายแปรตำมาพริกให้พี่น้อง
มีอะไรอืม ไปเบิด
เห็นนั่นหนึ่ง
มาพริกอันนี้เพชรเพชรแสบคอผู้ใด โอ้ยบ่ได้ป่นเลยเนาะ มามึงเอ้ย กินคานเบิดแล้ว
หมุนหมุนได้หน่อย
อืมหมุนนั่นแหละมันคัก ตายเลยเนาะ
<coughs>
มื้อนี้ฮดมังโม่บ่เนาะสิหาหยังได้ออกมาเฮ็ดกินสู่กินมื้ออื่นนี่
เป็นอะไร คุณเรื่องบักโม่นะ
เป็นไงพ่อเฒ่า
คืออยู่ได้แต่พ่อดอย
คืออยู่บ่
พ่อดอยยอดบานเราอยู่
หมายคันคือกับมื้ออื่นกัน
โอ้โหสู้ๆอยู่
อืมคืนให้ใช้บ่คือมัน
คันคือเลยสิซื้อออกมาอีก
มันจะดีตัว
พ่อดอยอยู่
บ่ฮะอันอันน่ะสะ
คืออยู่ติ พ่อดอยยอดบานอยู่มันยอดฮุบเขาเขาบ่บ่อยากมา
อันเอา
แต่ก็ตอนแล้วก็
เอาอันน่ะใส่ติ
ตอนแล้วก็จังนั้นเนาะ
เอาอันยาบำรุงน่ะใส่น้ำ
บ่บำรุงชีวิตต่างหาก
ตะกี้มันอันน่ะบ่มันหุบบ่
นั่นน่ะ
<coughs> มื้ออื่นเป็นมื้อหดหมากโมอีกบามสอง
นะเอาธงยางใส่ไหม
บ่เอาไว้รถสองอย่างนี่ไว้ใส่อะฮัมถืออันนี้มาเอาไปผูเตียงไว้พูฉี่บ่ดอกมันมีแนวหิวอยู่ สิหาหยังน้อมาเฮ็ดกินตอนเที่ยง <coughs> หดหมากโมนี่คือหาแนวกินก่อน
อ้าว
เพราะว่ามื้ออื่นนี่มื้อมื้ออื่นวันที่เท่าไหร่ วันที่ห้า ที่ห้า ที่หกที่เจ็ดเป็นบุญบ้านเฮาแม่นบ่
อืมที่เจ็ดบุญบ้านเฮา
เออ
ที่แปดที่เก้าพุ่นแล้วสิได้ออกมาฮดอีก มันก็สิบาหลายมื้อแท้สบาย
เออบาสองมือสามมือมือสามมือ
เลิกบุญ
ถ้ามันเปียกคุ้มไปนี่ก็ได้เฮาเฮาเฮาบาแล้วเนี่ยมันอยากจะเฮด
มื้ออื่นวันที่ห้า ที่หกที่เจ็ดมื้อที่แปดเดี๋ยวออกมาหดใจเอ้ย
บาถึงมือที่
อือ
พอชิมื้อที่เก้านะมื้อที่แปดก็ได้ออกมาหดแล้ว
เลิกบุญเนาะ
มันวิทย์บุญครับวิทย์บุญพุ่นนะ
เออวิทย์บุญกับวันที่แปดยังวะ
พอดีสองมื้อ
วันที่เออกับพอดีถึงมื้อที่สามหด มื้อมื้อที่ห้าหดนี่มื้อที่หกนี่ก็บ่ได้หดมื้อที่เจ็ดนี่ก็บ่ได้หดแม่นบ่นี่ หารสองมื้อบาสองมื้อบัดนี้มื้อที่แปดก็ย่องค่ะก็พอดีถึงมื้อที่สามหดมื้อที่ห้า
พอดีมื้อเลิกบุญบ่
พอดีมื้อเลิกบุญแล้วแล้ว ห้องบุญก็บ่มีหยังงั้นเฮ้ยมีแต่มักข้าวมักสไลเดอร์นะมาให้เด็กน้อยเล่นคันสิมาก็ <coughs> เลาะยาม กลางเว้นนะ
อยู่บ้านนั่น
คืองามอีกแล้ว
จะได้ไปยามอีกบ่นี่
อืม
อันน่ะ
อืมยามก็เด็กส่ำหนึ่งก็อย่าดอกยามก็มันบ่ได้มีพี่ซัง
อยู่บ้านนั้น เขาไปได้งานบ้านน่ะ เขาจ่อยขี้ข้าเจ็บท้องอย่าง <laughs> สังฆทานเลาะเพศละจบ
อืม
<laughs> มันจะง่ายว่าซั่น เงินท่านไม่มีเท่าไรก็เอาเข้าหาเบิดว่าซั่น
อืม อืมหากคันงั้นอันคันงั้นก็ได้ตื้มอยู่ คนบ่หมู่บ่ทัน วันที่แปดนะหดนะคันหดวันที่ห้านะคันหดมื้ออื่นนะ สิเอาสิเอาไก่ขาวนั่นแหละออกมามื้ออื่นนะเฮ้ย ไก่ขาวยังตัวหนึ่ง ขู่ตัวกินมื้อนะ เอามาเฮ็ดได้กินวะ อบคือเก่าบ่พอเฒ่าเลือดน่ะได้กิน
อืม
ฮะ
ต้มใช้น้ำนะ
ต้มหรือแกง
ต้มใช้น้ำเลยนะ
หรือแกงใส่หน่อไม้ส้ม
ว่าใช้ไม่เลย
<laughs> บ่มักบ่
ต้มใส่ผักผักเฮาก็ยังบ่มักปานใด
<coughs> อืมเจ้าบ่มักบ่
อืม
แกงต้มซะนะต้มสดน้ำต้มชีส้มๆ <coughs>
ยังไม่สมสีสลัด ปิดหัวบานนี่เอาไม้ใส่
ฮะ
เอาไม้ต่ออยู่
ไม่ต้องเอาบ่
ไอ้หยัง
หดหมากโมมันสิเมื่อยแหน่พี่น้องก็เลยหาแนวกิน
ที่ไหนก็ ให้ก็ตอนนั้นอยู่มันทั่วเลย
แต่งใจเอาบ่
เป็นอะไรมึงบ่
ซื้อมาแล้วบ่ได้เรื่องมันเป็นอะไรบ่
ก็เลยหาแนวกินพี่น้อง
เราไม่
หาแนวมาเติมพลังให้จุเพิ่น
เขาก็ต่ออยู่
มื้อหดหมากโมมันจักสิเมื่อยๆแหน่ได้ เพราะว่าบุก เดี๋ยวของกินเที่ยงเราสิออกมาเฮ็ดกินดอกบ่ยากดอก
ก็สีใจเพราะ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 เราอยู่ว่าเขา
ตอนเช้าออกมาเสียใจมันจับไก่ออกมา
แห้งก็แห้งไปเป็นผิวที่มา
แต่ละไป ซื้อเอาอันซี้นหมูนำมาละ
มันมีผาเคียน มีผาเคียนอันนี้เคียนผาเคียนเนี่ยจะเอาเขาแห้งแน่นนี่คือบ่จะ
บ่กินไก่ซะก่อนไก่ยังอยู่
เห็ดขาวนะ
ผิวมันได้
<coughs>
นี่
มันละ
เอาไว้หรือว่าหรือจังไดบ่บ่
แล้วก็เคียนนะนะสีดำนะ
ไก่ยังอยู่
เออเนี่ย
กินไก่ซะก่อน
เออมีมีมี
<coughs> เอาแล้ว
สีดำ
คือเห็นเอามาเคียนสายไฟอยู่
บ่พอมึง
เออ
เสียงกระสือ
มันอันน่ะบ่มันลอยแล้วบ่เดี๋ยวนี้
มันพอหน่อยตัวมันหน่อยตัวมันตัวมันเขาแห้งมันก็บ่ทันได้พอผืนไปได้เลย
มันยังบ่นั่นคักปานใดดอกก็ยัง คักไปดอก
มันฉีดแต่มาทันได้เขาแห้งไปผมจะได้เรื่อง
ถ้ามันบ่ล่มก็สิไคดอก สวัสดีป่าลุงแหละ
สบายดีปะลุง
อืม
อ้าโทไปจูดโตบ่
และลูกทึนๆอยู่ค่ะเสียงกระสือก็บ่ปานนี่ว่ะ
ก็มันล่มนั่นแหละอันเขาจูดไม่เฒ่า
ปังปังปัง
บักอันอันนั้นช่างมันเลี้ยวขึ้นโอ้ยมันนั่น หันโหลดขึ้นกายปูดเพื่อนยายแม่สม แม่เฒ่าจึงมาท่วง มึงเป็นตาตายแท้ลิบักอันหยังเกาะ ผักหอมเบิดแล้วพ่อมึง
ปะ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 
ไปได้ห้าโมงอย่างนี้
หอม
ปะ
ว่า
ป้อมนะ
อืม
เมื่อกับมื้ออื่นจะจะออกมา
ว่าสิเข้าลิและเขาลิพ่อบ่ขอดซีดอันเอ็มร้อยในผักบัวแล้วเลยยา
ว้าวกินอีกก่อน
มันพอมันพอกินแล้วบ่ผักหอมป้อมจ้ะ
กินได้แล้ว
ผักบัว
อืม
พอลิแล้ว
กลางสุ่มอีกแล้วพี่น้อง เข้าหู้อีกแล้ว
เอ้ยมันก็ทำหน่อย
มัมคือบ่นอนนำพ่อเฒ่ามัม <coughs> มันคือบ่เข้านอนถามน้อยนำพ่อเฒ่า หืมเป็นหยัง
มันฮอต
มันฮ้อน
ได้อย่าขาดเนาะมา เบิดแล้ว
ไปกดนะ
โอ้ยสัญญาณก็บ่มี
อ้าโทอัน พ่อยพ่อชี้เว้าก็พ่อบ่ขอดมานี่
ว่า
นอนนะมึง
จักสิจุบขาหนีเขาหรือบ่ลาวอ่ะ <laughs> หนีเขา ลงทุนหลายไปได้แหละ
เอามาดู
ประมาณหมื่นหมื่นปลาย <laughs> ว่าซะ
มันมันสีสภาพเลย
อุ้ยนี่กระสอบหนึ่งเก้า
มันจะจบนี่
เก้าร้อยก็ได้
ฮะ
เก้าร้อยเก้าร้อย แปดสิบบาท ตัวนี้นะพันเอส
มันจะจบหนีเขาหรือบ่ว่าซั่น บอกโง่ก็กูดไว้แล้วว่าซั่น
<laughs>
ไม่เห็นถ้าทำให้
ว่าไปตะเมื่อยแท้ปะเท้า หืม
หลอดตาย
เอาไปค้างอยู่คุ้มมาผู้คุ้มแหมงผู้ จะว่าไปตะเมื่อยตะหมอยแท้
เฮ้ย
ฮะ
มาเบิ่งดูนี่
อิหยัง
มาเบิ่งนี่ดู
เบิ่งหยังดูนี่
มาเบิ่งอันเดียวนี่
มันคือ มันคือหยัง
ลายมันงามซื่อ
มันคือโหลด เบิ่งหาเบิ่งหน่อย
ลายมันงาม
ยังรายงาม
อ๋อ
ออกใหม่ที่นี่
อืมลายมันงามเลย
โลด
อื้อหือแม่เจ้าโว้ยบาดมุกบาดใจ
ลายมันงาม
งามบ่ยายแปร หึ
เนี่ยเดี๋ยวข้างหมู่แล้วสิพาจะไปเอา
ใครว่า
อย่ามาจุ๊บพอดี
เป็นยังว่า ว่าลงทุนหลายปานใดแล้วผู้น้องเคยถาม
หมื่นกว่าแล้วบอกโลด
หลายละได้ว่าซั่น
ลงการลงทุนนะพี่น้องทุกอย่างนะคือ ทุกอย่างนะคือจดแม่นเบิดพี่น้องแต่ถามว่าสมมุติว่าได้ว่าดีเรื่องแบ่งนะยายแปรกับผัวน่ะลื่นซุมเฮาอยู่แล้วพี่น้อง เพราะว่าซุเพิ่นเป็นตัวตั้งตัวเต็งเนาะไอ้ซุเพิ่นเผาซุเพิ่นนอนเด้ <coughs> ทุกสิ่งทุกอย่างก็คือจดรวมไว้เบิดแล้วเฮาลงทุนเฮาซื้อหยังซื้อหยังก็เดี๋ยวมันเป็นทุนเนาะ <coughs>
คันคัน
ไล่ก็ห่วย
คันบ่จดขยิกขย่อยใช่ได้คันจดขยิกขย่อยใช่ในเจ้า ยังสิหัวโลก้นขี้ริ้ว
อันนี้จด จดเอาแต่หัวหั้นแหล้วพวกขยิกขย่อยเฮาก็บ่ได้เอาใส่เนาะเฮาก็บ่ได้มากิกมากอกปานนั้นเนาะ
มาเด้อพ่อง
นี่ดาวเต็มผา
โอ้ย คนอายุอยู่เลยคนเสีย
โอ้ยคนแต่ว่าเบิดเท่านี้ นี่ไผอันนี้ก็บอกให้เอาไปสากให้
ทึนนะพี่น้องเว้าเรื่องทึนนะ
เบิดแหละ
รวม อันเบิดหนักที่สุดน่ะแม่นเบิดน้ำเบี้ยมันอันนั้นมันอันในมันก็น้ำพุยพี่น้อง น้ำเบี้ยมันกับน้ำพุยพี่น้องเอ้ย พอพุยนี่บ่แม่นหาสอบแล้วบ่เฒ่า
ไม่บ่แหละ
หาสอบแล้วใจสอบที่หาบ่นี่
สี่สอบนี้
สอบสีนี่บ่
สี่ชอบ
สี่สอบนี่พี่น้อง <coughs>
นี่สั้นมันก็บุ้มมันสอบ
สอบที่ห้า พุยเลี้ยงหมาก่อนบ่
ไปเบิดแล้วบัดนี้
เดี๋ยวเขาบัดนี้แท่งเขาไปสิบริเซมมันบันไดระดับบันไดแล้ว ไปหาใส่กระลูกใส่ มันสามหูนี่
เป็นได้ก็แม่นเป็นได้ก็แม่นสู้แหล้วพี่น้องเอ้ย
ยังสามโมง บ่
<laughs>
ยังจะสามโมง
อืม อืมไม่ได้หรอกไง
เอาละได้มือ
ปฏิ
มาที่ดิน ปลูกแล้ว
ก็จะกินข้าวกะล้างมือ
โอ้ได้เรื่อง
เออ
นี่สิญี่ปุ่น
สิได้เท่าใดพี่น้องเอ้ยยังบ่ได้เอ่ยว่าสิได้เท่านั้นเท่านี้ดอกพี่น้องหมากโมก็ยังบ่ทันได้เป็นหมาก
นี่ก็คนท้ายนะครับคน
ยังส่องบ่เห็นดอกพี่น้องว่าสิได้เท่าใดทึนกันฮะ
เห็นบ่ อันได้ทุนนั่นแม่เฒ่าอยากขอน้อยหนึ่ง <laughs> บ่ถึงทุนกะ
เจ้าสิขอหยัง
ฮะ
ขอหยัง
มันก็ดีไปช้า
<laughs> ขอพันหนึ่งแล้วจบ
มันแล้วสามร้อยป่ายนี่นะ สาม
<laughs>
ร้อยเจ็ดสิบแปดสิบ
โอ้
ถ้าสมมุติว่าบ่ถึงทุนเจ้าขอพันหนึ่ง <laughs> ค่าแรง
<laughs> แฮง
ก็ว่าไปเฒ่าพ่อพี่น้อง
โอ้ยเผาเท่ามาสองเดือน
โอ้ย เฮาบ่ให้ศูนย์เปล่าบ่ให้เสียเปล่าดอกนะยายแปหาละเฮ็ดหั่นเจ้าบ่ต้องย้านว่าสิบ่ได้ดอก
โอ้ ไม่ได้ยินครับ
ทำบ่ได้นะก็สิพาปลูกอื้อต่อ
<laughs>
<laughs> เผาเท่ามาสองเดือนขอพันหนึ่ง
น้ำหน้าแล้วบ่เรื่อยต่อ
พันกี่คนชักแล้ว
เดือนเดือนสรุปแล้วเดือนละห้าร้อยพี่น้องยายแปขอสมมุติว่าบ่ถึงบ่ถึงถอกบ่ถึงทุนเฮาก็บาปนะเออได้ดอกนะโอ้ยอย่าคิดไปปานนั้นเป็นหยังมันสิบ่ได้เนาะพ่อเฒ่า สู้ๆเด้อบักโม มึงสิว่าบ่ได้ได มันสิเป็นคลิปยาวพี่น้องเอ้ยสิถ่ายรัวๆต่ออีกพี่น้อง
<laughs> ว่าพะโล้กันไปเฉยๆ
ส่ำนี้แหละพี่น้อง